ขั้นตอนแรกคือการวัดความต่างศักย์ไฟฟ้า โดยตัวแรกที่วัดก็คือสีส้ม ซึ่งวัดความต่างศักย์ได้ สิบเอ็ด โวลต์ ต่อมาคือสีเขียว ซึ่งวัดความต่างศักย์ได้ สิบเอ็ด โวลต์ เช่นกันค่ะ สีน้ำเงินวัดความต่างศักย์ได้ สิบสี่ โวลต์ และสีขาววัดความต่างศักย์ได้ สิบสี่ โวลต์ ต่อไปเป็นสีแดงวัดความต่างศักย์ได้ สิบเอ็ด โวลต์ค่ะ และสุดท้ายสีเหลืองวัดความต่างศักย์ได้ สิบเอ็ด โวลต์ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะทำการวัดกระแสไฟฟ้าของหลอดไฟแต่ละหลอดค่ะ โดยตัวแรกนะคะก็คือสีส้มวัดกระแสไฟฟ้าได้ สิบเจ็ดจุดห้า มิลลิแอมแปร์ค่ะ ต่อมาสีเขียววัดกระแสไฟฟ้าได้ สี่ มิลลิแอมแปร์ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการวัดหลอดสีน้ำเงินค่ะ โดยหลอดนี้นะคะไม่มีตัวต้านทานดังนั้นเราต้องใช้สาย jumper ในการช่วยการวัดกระแสไฟฟ้าค่ะ โดยวัดกระแสไฟฟ้าจากหลอดไฟสีน้ำเงินได้ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิแอมแปร์ค่ะ ต่อไปเป็นสีขาวนะคะ วัดกระแสไฟฟ้าได้ ศูนย์จุดเก้า มิลลิแอมแปร์ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นสีแดงนะคะ วัดกระแสไฟฟ้าได้ ศูนย์จุดเก้า มิลลิแอมแปร์ค่ะ ตัวสุดท้ายสีเหลืองนะคะ วัดกระแสไฟฟ้าได้ ศูนย์จุดเก้า มิลลิแอมแปร์เช่นกันค่ะ ต่อมาเราก็จะคำนวณค่าความต้านทานไฟฟ้าจากสูตร V เท่ากับ ไอ อาร์ ค่ะ ซึ่งตัวแรกสีส้มนะคะ วัดความต้านทานไฟฟ้าได้ หกร้อยยี่สิบเก้า โอห์ม หลอดที่สองสีเขียว สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ โอห์ม หลอดที่สามสีน้ำเงิน สองหมื่น โอห์ม หลอดที่สี่สีขาว หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบหก โอห์ม หลอดที่ห้าสีแดง หนึ่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง โอห์ม และหลอดที่ หก สีเหลือง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง โอห์มค่ะ ซึ่งจะเห็นได้นะคะว่าในตอนที่สองก็จะมีค่าความต้านทานไฟฟ้ามากกว่าในตอนแรก เนื่องจากตอนที่สองนะคะ เป็นค่าที่วัดจริงจากหลอดไฟแต่ละดวงค่ะ